จะไปยังสะยาย
สีขาว
ที่เขาไปยังจ่อยนะ ชี้แล้ว สบายดี เอฟ ซี ทุกคน
เพื่อจะไปแต่ละล้านเพื่อจะปั้นได้ไปเบิดมือได้แต่สามล้านถ้ายังบืนได้นะ
เป็นนั่นคือปั่นยากแท้
บ่ได้ยากมันถ่าคน
ถ้าคนนั้นทีมงานนะบ่
ฮะ
ถ้าทีมงานนะ
เออ
ชวนเราไฟมาแรง
ก็ไปก็กับผู้สาวเห็นเนาะสิเสาหยัง
แม่เลยนะ
อื้อ
เนาะสวยยังเนาะผัว
ไม่ใช่คำมาลัดเอา
บ่เฮ้ย ได้จังหน่วยบักโม่ไปเอานะ
เอาเด้อนะกินน่ะ กับให้อาเขาแหน่
ได้จังหน่วย
สองหน่วย ประมาณหกเจ็ดหน่วยแหละ
โอ้เพิ่นไปเอากับผัวเพิ่นพี่อ้ายไปขี่รถลงไปยังเป็นเง่งเป็นเง่ง
ไปผัวลืมน้ำมันนะฮะน้ำมันรถไถ
และเอิ้นถามเพิ่นสิไปใส่พี่อ้าย ยกกระตุก
ไปบอกมาแรง
สิไม่ใส่รถไถคนขาวนะมือได้สิคนจะเฮ้ยยังบ่ได้สิคนกับเรา
อาน่ายักจ้าหามันเสียนะก่อน
มันสุ่มบ่เวลาปั่นน่ะ
อือ
อยู่พืชมันน่ะสุ่มบ่
ชุ่มมาแล้วเขาเจ้าว่าท่านอันรอบคำเนี่ยก็ได้อีแล้ว
เออปลาคากระสอบแบบนี้
เออเท่นะ สี่ศอกก็คือหาศอก
อื
เจ้าก็สอยยังมันคือเจ้ายังโทษได้
ม ล่าสุดพี่น้องหน้าทุ่งนี่นะ รวมกับแปดสิบปลายเนาะเฮ้ยเพราะว่าปั่นมือนะสิบกว่าสอบเนาะ
อืม
หน้าทุ่งนี่นะแปดสิบปลายพี่น้อง หน้าทุ่งนากา จักสอบวะ หกสิบปลายบ่เฮ้ย
หกสิบสี่
เออหน้าหน้าเพิ่นเองกับหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าน้องชายอันนี้พี่น้องหกสิบกว่าพอดีร้อยปลายพี่น้องจ๋า ปลายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ย ร้อยปลายสอบ
โทรโทรหาเราค่ะจะไปมาแรงแล้วเรียก
กินบ่เบิดดอกพี่น้อง
แล้วกินน้ำแหน่
อีซีเนี่ยโทรหาหาจนสายบ่ว่างมันเนี่ยโพด วันศิลเลยมันก็โทรแหล้ว
เหนื่อย
โทรลีลอได้เฮาคิดฮอดเจ้าละสาวสิว่าได้ซะวันศิล
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
วันธรรมดาน่ะธรรมดา
นี่เอิญน่ะสีแหละ ยังยัง ถ้ารถไถ
เงินสิว่าให้ค่ากระทงเขายี่สิบบาทซื้อกระทงแรง บ่ได้อยู่เฮ็ดบ่มีเวลาเฮ็ด
ป้าไม่ใช่ก่อนน้ำมันนะ
มึงบ่ไปลอยเด้
ไปเราอยู่ไส
บ้านนาโมง
บ่ได้ว่าอะไรมันน้ำมงบ่ได้ไปได้
รีบไล่ไปแล้วกันแต่
โอ้ไปซื้อรถไปซื้อน้ำมันรถไถ
ไผเฮ็ดให้
สั่งมาที่สว่างอันละยี่สิบบาทมันบ่ได้อยู่เฮ็ดเด้กูปีกูเฮ็ดแต่แต่แต่กูขายของนะกูเฮ็ดขายเฮ้ยแต่กูขายของนะ แต่กูอยู่บ้านเฮ็ดขาย อันละสิบพันห้าพัน มันบ่ได้อยู่เฮ็ดแน่แล้วนี่
มามามากินข้าวเพื่อทุกคนนะ
ฮะ
กินข้าว
พ่อบักเซนก็โทรหา
ข้านว่าสิเอ้ยคือน้ำปลาโต
มันโทรหาเฮ็ดหยังวะ
กินข้าวกับหยัง
ละปลาแต่เรือแต่ว่า
คือบ่มีผักมีหญ้า
นี่คือน้ำปลาโต
บ่
แต่ก็สั่งไหม
บ่เฮ้ย คือบ่มีผักมีหญ้า
โมมี่
เอาบนต้องถ่าย
<coughs> แสงเดือนนะยายมื้อแลงนะวงแสงเดือนนะ
วงแสงเดือนได้มื้อแลง
หึ โอ้ยโอ้ย เอาขึ้นขึ้นขึ้น
เอาเขาไถนาเฮ็ดหยังบ่เอง เออเจ๊ๆค่ะ บ่ติดซ้ำมาก็ได้
กล้องเขากล้องใหญ่เติบได้ของว่าจอย ค่ะ
แปดสิบปลายแต่ว่าไปดอก
ใหญ่กับห้องใหญ่แปลกเนาะ
เขาตัด
มันเขาแห้งบ่เฮิงดอกตรงน้ำมันบ่ทัน
เขาแห้งเขาแล้วนะเขาไม่ได้เปียก
เบ้ยตัวสิเอาแนวใดสักกระปุกนะเฮ้ยว่าแนวใด
เขาผูกนะ
อืม
แต่เขาแท่นคือกันเล่าหน่อยเอาเมื่อเราเลย สีเหลืองฮะ
วันแห้งอยู่ได้เฮาไปเหอะนะ
มันแห้งเขาเราแห้ง
ตัวก็เอาน้ำลาวสอบหนึ่งบ่
หาสิอันนี้ต้อย
เนี่ย
ได้
เองว่าให้เอาไว้ให้นั่นตัวสิเอาน้ำเหล้าให้หรือตัวสิเอาให้เอง
เอาไว้แน่แล้วก็ได้เลยเจ็ดสองเลย
อยากเอานั่นน่ะก็เอาอีซุยก็เอา
มันแห้งอยู่ซะ
เขานั่นนี่
เออ
เขาโตอันพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่มาเกี่ยวอะไร
อันเดียวกับห้องพ่อใหญ่จ่อยแต่ว่า
เออ
เอาของเจ้านี่แหล้วมันจะง่าย
อืม
เดี๋ยวเฮาสิเดี๋ยวเฮาสิแก่มา
แต่เขาจะเจ็ดสอบนะ
มายามตกจังเอาเมื่อจ้ะ
เออเออโอเค
เมื่อป้าไปแล้ว
โอเค
ยายจะไว้เจแล้ว
โอเคโอเค อีหยังน่ะพี่อ้าย
หนึ่งปลานิ่น
โอ
มก้
ปลานิลมาใส่น่ะ
โอ้ยชี้มาบ้านเนี่ย
จักสอบก็พอมั้งอีซุยแน่เฮาแน่
อืม
มันขาวๆนี่อ่ะ นี่ก็อยากได้เนาะ เอาขอยไปปั้นทางบรรณคำแต่ก็งามช่วยอยู่ขาวๆเขาน่ะ
มาเอาโตกมามา มาโตก
ขอยเอามาเจ็ดสอบ
อาหารเที่ยงพอดีพี่น้อง
มามาเฮ้ย
มามามา
ขึ้นมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่ อ้าว พ่อเจ้าไปใส่สาพี่อ้ายพ่อเฒ่าเจ้าเด้
พ่อกันนี้อีกเลย
ฮะ
นี้ป้ากระสอบเขาอีกเลย เขาเท่าก็ได้
ไปเฮิงบ่ได้
นี่แล้วจะเฮ็ดอีกก็ได้
บ่พี่อ้ายไปเฮิงบ่ได้
ไปเจ้า
ตอนเช้าเลยเด้
ไปแต่เช้าพุ่นนะแต่เช้าแต่เด็ก
อันเด บ่ฮู้สาเหตุไปหยังซ้ำ
อืม
ไปพ่อเฒ่านะ
อื
อืมพอเฒ่าแล้ว
มพ่อเฒ่าก็ยังว่ายก
อ้าวลูกเคยยก
พอเฒ่าค่อย
ก็ยังว่ายกหน้าที่ให้มันซะข้อยสิเป็นลูกเขยเอง
อืม
ก็เป็นพ่อยายแปร
อืม
นี่แหละจุบเอามาสอนเนาะสี่ห้าสี่อะไรอย่างน้อยเริ่มเคยว่าโล
แน่นะ
คือข่อยนี่บ่แม่
แม่คนเจ้าเลย
ว้ายสบายมาก
อืม
อัดหูไว้ก็หาให้เยอะเอาเอาลูก
อืม
เฮ้ยหมูแดงลงไปเนาะ
สบาย อืม
เอ้ยโทรหามันอยู่มันบ่รับสายนี่
เฮ้ย
อืม
โทษโทษ
กินข้าวทุ่ม
เอากินกิน
คันเอาก็เอาอีหลีก็อย่างเดียวอย่าไปเอาสีมา
อืม
โทษโทษ
โอ้ยคันมากินบ่หลายทอผัวข่อยนะผัวข่อยมันกินหน่อยข่อยเอาเกินอีก
อืม
โหน <laughs> มันกินน้อยโพดบ่ข่อยเอาเกิน
สีมาบ่เอา กินน้อย
อ้าวคุณเจ้าว่านนะถ้าไว้ก่อนอ่ะยังก็
อีก
ชมเอาไปทางทองบ้าน
น้ำมันคือน้ำปลาข้อเฮา
พอละ
ว้าย บ่สิ
อืม
บัดมึงไปน่ะบัดพ่อสมงเนาะสิตายบัดเพิ่นไปได้สองมื้อก็บ่กลับโห้ย
ห่วงบ่
คันกูนะ กูสิเอาคืนนี่มึงสิซื่อ
เอา
ปวดละคนห่วงบ่สิ
อ๋อ
โทษเพิ่นลงไปกินต้มเป็ดลาบเป็ดอยากให้เพิ่นกินน้ำ
อืมพี่น้องพี่น้องสบายพี่น้องถึงแล้ว
โทษน้ำเมียสิตายโอ้ยกูอยากอยู่ใกล้เด้กูสิด่าอันบ่มื่นหูมื่นตาบ่วะ
มันก็คือได้บ่โคตรเนาะ
มึงบ่เคยได้เมียบ่
บ้านเด้อยาย
อยากให้เพิ่นได้กินต้มเป็ดลาบเป็ดโทรลงไปให้
ไปโทรไปเพิ่นว่า นอกเขาแลเขาเหี้ยเพิ่นว่าบักลายนึงข่อยโอ้ยบักห่ามึงเดี๋ยวมึงชั่วกูว่ามาแทนกูด้วยเขาคุณน่ะ
ลงไปกิน
<laughs>
กระดาษมันได้ปอดวันนี่นะ
เป็นไง เพิ่นน่ะอยากอันสมถอยคือใส่หมดแดงบ่
มามึงมามันด่ามึงอีกบ่สิ เดี๋ยวว่าด่าอีก
ได้ได้บ่
อืม
ไปยังไม่ได้
เอาบ่ได้ตัวเหรอ ได้ยัง ต้องเพราะว่านี่แหละ
อยากไปแล้วเดี๋ยวนี้เคยผู้เฒ่าใครนะ
เออหาหลานไป
อยากไปแล้วเดี๋ยวขาดความอบอุ่น
เพิ่นว่า
อืม
มันเว้า
มันมีความอบอุ่นเลยค่ะ
เจ้
มันอยากสมหมดแดง
สีเอ้ย
มันมีความสุขเลยค่ะอยู่นำเมีย
มื้อแลงไปโลดเฮ้ยบ่ต้องห่วง
มันว่ามันว่าผู้เฒ่านี่
มื้อแลงไปโลด มันเว้าใส่เจ้าได้ยินบ่
มันก็ว่าใช่เมียมันตัวนี้เมียมันบอก
มันเว้าแนวนี้บ่อีสี
ไม่ว่าโอ้ยอยู่คนเดียวสบายกว่า
อยู่สบายเดียวสบายกว่ามันว่า
หาละเซิน
พวกน่ะแค่ได้ขึ้นเขาหรือบ่
ว่าแนวนี้
อันยางอ่ะไอ้สิบ่หุ่งกูลอกไว้อยู่ในทุ่งยางอ่ะ
ที่อะไร เขาก็ยอม
ว่าว่าจอยแล้วจะหาชูกินอยู่ตะกี้ว่ากันนะว่าปั้นแล้วจึงจะกินเธอเดียวเขาพวกมันท่านในมาเดี๋ยวค่ะ กินปลาพวมท่านในมา
แม่ก็เล่นก็กินเถอะ อยู่จงว่านนี่
อืม
จงอัน เงินก็บ่ได้
สีนี่มันหาก็เริ่มต้นมึงของบ่ว่า
เงินเงินเขาได้กูบ่ได้ย่างเพิ่นน่ะ
น้ำมกปลาเฮ้ยมกปลานี่
แล้วถ้าถ้าอีช่วยได้ยินว่าอีแม่อีพ่อว่าอีช่วยเว้าเจ้าของอันเดสนะ
<laughs> บัด
มันก็เลยบอกว่า
เออ บัดเจ้าของไปว่ามื้อหนึ่งคืนหนึ่งยังบ่ฮู้ทางมา
อ้าว
ผัดเมียลงไปกินลาบเป็ดต้มเป็ดทั้งเพิ่นสิตายแหละ
คำว่า
อืม
มันเงินน้ำลายอะไรถ้าจะดำหน้ามานี่เขาเกี่ยวเขา แต่เขาสี่พันบาท
ผู้เดียวมันน่ะ
ผู้เดียวมันน่ะ ทำจ้างมันไถหน้าให้เอื้อน้องดับเขาไม่ดับ นะ หน้าก็บ่ได้ให้มันเฮ็ดถูกเฮ็ดยากปานใดดอกมันให้มันดำถูกดำหน้าจ้างเขาเจ้า เอื้อน้องช่วย เนี่ย แต่ข่อยเฮ็ดอะไร
แม่ชอบขอไปขนาดบอกว่า บริหารแต่งเฮ็ดไทยว่าจะกินทุกอย่าง
ข่อยน่ะ
มันยังบ่ถึงเวลามันอีสีกะ
อืม
กรรมมันยังกำ
คันแต่งข้อยก็แต่งเอาไปซ้ำ
กรรมยังจ่องดึงอยู่
มันมันมาแต่งเอาเมียได้
อืม
แต่งเอาลูกเขยซ้ำได้เนี่ย
บุญมันว่าซั่นซะเหมือนกรรม
เฮ้ย
บุญอีสี
อืม
เพื่อนได้ไปเมือง
เลยนะเซียนอาหารเลย
มันมันได้กินน้ำมันหายแห้งมันดึก
กูบ่มีปัญหาเนี่ยกูมันถึงเนี่ยกูได้
มันดึกเกี่ยวใช่เมียมันน่ะก็ได้
เออบ่ยากแล้ว
จะทำได้เฮ็ด
ถ้าจะไปทุก
เว้ยไปเมื่อนั้นยังไปสอดแจ้ง
ถ้าจะไปทุกต้องเคลียร์กันจะมันจะมาพิษกับกู
อืม
อืม
โอ้บ่ได้ทำ
กินก็กินเป็นก็ใครอยู่กินมากินบ่ กินเฮ็ดกินสร้างกินหา
อืม
กลุ่มลูกกลุ่มเมียเออ พอเห็นนี่เนี่ยน่ะ พ่อก็ไง
เพราะว่าข้อยเพราะว่าข้อยก็เคยกินผ่านมา
อืมเพราะว่าข้อยก็เคยกินผ่านมาคือกันบ่ได้เคยไปเป็นนั่น
เออ แม่นอยู่
ไม่ได้กินแล้วเขาก็ต้องหาเนาะเวลามันมีกินนะเขาต้องไปต้องหา
อืม
อันนั้นมันจังแม่นแนวอันนี้น้อยนี่บ่ได้กินนี่ยามมันก็นอนคัดนอนว่าเขาสิใส่เวียกใส่งานก็ใส่บ่ได้นะ
เราคือขอว่า
ว่าก็สิฆ่าเมียบ่
ทำบอกบอกตัวบ่
อืม กินแล้วกุ้มตนเองไม่ใช่แน่กุ้มเลยนะให้มันยากผู้ใดของของแนวนี้
ไปยายปะทำงาน
เนี้ยเพราะว่าไม่ปาด
ผู้ที่ช่วยนะ
ไปไปกรุงเทพสิ
ยาย
ไปบ่
ตอนไปเนี่ยตอนไปเนี่ยเขาจะหาเงินบ่ได้นี่นะ
หือ เดี๋ยวไป
อืม
อันนี้ใหญ่
อืม
ไปทำว่าทำนี่เลย
อืม
กูบ่มีบัตร
แห
บ่มีกูยางโทรหาป้าอันผักมาให้
โทนน่ะ
เออไป
เอาไปสอเด้อ
ไปบ่ดีละ
มันจ้างมันไปอีนี่ไปทำงานหาเงินน่ะ
ไป
ผมค่ารถเขาบ่ให้ตกรถดอก
บ่ดี ไป
นี่
ป้าบ่ให้ฉันด้วย
อืม เฮาบอกว่าให้โทรหาอีแววหางานให้แล้วก็ไปบัตรก็มี มันยังถิ่มประกันบ่ได้นะอีซีน่ะ
ไปดูได้
อะไรนะ
วันศีลนะสิมึงอย่าเว้าเด้อ
พอบัวมาก็มาเว้าแล้วก็ว่าเบิด
วันศีลนะสิมื้อนี้น่ะ
อืม
มันอยู่กับร้านกูแหละร้านอยู่ข้างกู
เขาก็จะพาไปว่าเออแบบมันเจ็บน้ำมันน่ะ
<laughs>
ไม่มา
ไผมา
คนว่าบ้านเขาเนี่ย
โอ้
กินข้าวเด้อ
ไปไปปั้นอยู่หันไม่กินอยู่นี้
ฟังนะ
อืม ปั่นอยู่หั่นมากินอยู่นี่โพโพเด้อพี่น้องพู้เด้อร้านบ่อนสิปั่นข้าวพี่น้อง
อ้าวข่าวไปยัง
อีกร้านหนึ่ง
แห่โค้งอีก
อืม ตกมาไว้
กินบ่เบิดดอกข้าว ป้านกิน
นิดหน่อยเด้อ
มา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 ปั้นกินมา
มาหมกป่าแฮะ
หมกปลา
มามา
บ่จอยถามมาแล้วว่ะ
กินบ่ได้ปลา
ปั้นแล้วว่าจะกินแล้วแล้วแต่ว่ะแล้วนี่หามากินให้
แต่ว่าอันตัวเองว่าอีซีเราไปตำมาหุง มาหาข้าเจ้ากินน่ะ มามามาหมกปลาครับ
ปั้นแล้วกว่านี่ก็ได้ ปั้นเบิดบ่
บ่เบิดใจมา
เพื่อสิไปตามเพื่อสิไปลอกอิ่มแหละ
ถ้าเป็นตะขักนะ ถ้าคนดูคนยังเนี่ยมันจะเข้าเลยนะ
มา
นี่แหละ
พู้นน่ะถือติบข้าวกับหยังอันน่ะ
มาแม่สิ
พู้แกงหน่อไม้พู้แนวแซ่บพู้นน่ะ
บ่ได้ปลาที่เขาที่เชื่อ
นี่คือน้ำถั่วปะด้วย
มามา
เราได้แนวแซ่บมาพู้นน่ะ
โทรหาเขาก็บ่ได้โทรหาเขาบ่ได้
ทีมงานปั่นข้าวป้าโอ้ยย่อย
เอาตัวใหญ่ละออก เดี๋ยวเดี๋ยวไปน้อยมาให้
บ่ได้ เนี่ย
แล้วทำไมผมพักแล้ว
แกงไม้ไผ่ป่าบ่ยาย
ไม่อันนั้นแม่เขาเจ๋งกินให้คอยนะ
แม่นไม้หวานเท่านั้นเด้
เออ
ลกกินสิได้บ่
เอา มันบ่เบิดกันบ่
ไม่น้อยอย่าพากินข้าวลูกนะไม่น้อย อืมไปไป
ยายไปตากข้าวใส่กระสอบซะก่อนพี่น้องเตรียม มื้อแลงมังๆว่าซั่นจั่งเอาขึ้นเล้า มานอยู่เด้พี่น้อง พ่อเพิ่นก็ไปแต่เช้าพู้นว่าซั่นโอ้ย สิย่อข้าวได้เด้อซั่น บ่พี่อ้ายจะย่อข้าวขึ้นเล้าผู้เดียวบ่ บ่สิบ่โซ บ่สิบ่โทบ่โซอีกตื้มซะบ่
บ่โทษดอก เคยแข็งแรงพอเฒ่าแล้วสู้
เออ <laughs> ลูกเคยแข็งแรงพ่อเฒ่าสู้จบ เตี้ยเตี้ยมาพี่ลูก มามาอุ้มมาให้สาวด้วยฮะ ว่าจะมีพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี